ไม่อยากจะเชื่อว่าในสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าจะเกี่ยวข้องกับกุหลาบดำ อาจารย์ผมมีเรื่องจะคุยหน่อย หลังจากเรื่องนี้จบลงพวกเธอคงไม่มีที่อยู่อาศัยผมมีเงินเก็บอยู่น่าจะพอเอาไปสร้างสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าเพื่อให้พวกเธออยู่ได้ เป็นความคิดที่ดีมากเดี๋ยวฉันจัดการต่อเอง หลันหลันถึงเธอจะเป็นเด็กกำพร้าแต่เธอก็กล้าหาญมากต่อไปนี้เธอก็จะได้มีชีวิตอย่างสงบสุขแล้ว
เป็นไปได้จริงๆเหรอคะ รักพี่ชายที่สุดในโลกเลยค่ะ
จู่ๆก็เป็นอะไรไปเนี่ย คุณโอหยางเฉินวู ขอบคุณสำหรับข้อมูลตอนนี้เราได้ตรวจสอบสถานที่รับเลี้ยงเด็กกำพร้าทั่วประเทศแล้ว
สุนเลยกัปตันทีมชิงหลง
ตอนนี้สถานการณ์อยู่ในการควบคุมแล้วเราควรกลับไปได้แล้วเผื่อพวกเขาสงสัย ใช่ครับเราควรกลับได้แล้ว
วันรุ่งขึ้นณห้องประชุม
เสี่ยวชิวอีกสักพักชิงเอ๋อจะมาแล้ว ฉันจะไปคุยกับชิตูเพื่อหารือเกี่ยวกับแผนการ โอเคครับ มาเพิ่มความแข็งแกร่งก่อนที่เฉินชิงจะมาดีกว่า เก้าห้าสองเจ็ด
ขอแสดงความยินดีกับ host ที่ได้รับทักษะระดับ E เชี่ยวชาญอาวุธปืน เชี่ยวชาญอาวุธปืนเป็นทักษะที่จะทำให้คุณเชี่ยวชาญอาวุธปืนทุกชนิด
เป็นเพราะฉันเพิ่งได้อาวุธมาสินะแกเลยให้ทักษะนี้กับฉัน จริงสิคนอื่นสามารถดูดซับลูกปัดวิญญาณขั้นมากกว่าตัวเองหนึ่งระดับแล้วของฉันมันเท่าไหร่เหรอ
สามระดับแม้ว่าพลังจะหลอมรวมกันแต่จะไม่ส่งผลกับความสามารถในการดูดซับ
เยี่ยมเลยฉันจะได้ดูดซับลูกปัดวิญญาณที่เพิ่งได้มา
ได้รับทักษะวิญญาณการโจมตีของเทพเจ้าสายฟ้า
เยอะ สุดยอดไปเลยระดับก็พุ่งไปทองห้าดาวแล้วยังได้ทักษะระดับทองคำขาวอีก
ท่านอาจารย์ลุงโอหยางฝากมาบอกว่าพร้อมแล้ว เออ ท่านอาจารย์มันเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไรฉันแค่ทดสอบทักษะใหม่นะ เอาละไปกันเถอะ
อาจารย์
กุหลาบดำถูกจัดการแล้วเป็นไปได้ยังไงกุหลาบดำมีฐานหลายแห่ง ฉันติดต่อกับพวกเขาแค่สายเดียวและไม่เคยทิ้งหลักฐานไว้ด้วยไม่มีทางสาวมาถึงตัวฉันแน่ ถ้ามีอะไรจริงๆ ฉันจะให้รู้ถึงความน่ากลัวของอาวุธวิญญาณของตาเฒ่า หืม เสี่ยวเฟิงพรุ่งนี้จะกลับแล้วใช่ไหมเพื่อเป็นการขอบคุณช่วยไปทานอาหารเย็นกับพวกเราหน่อยได้ไหม ผู้อาวุโสหยางไม่เห็นจำเป็นโอเคครับผมจะไปด้วย ทำไมคนพวกนี้ต้องมาตอนนี้ด้วย ทำหน้าทำตาอะไรนะ เปล่าเปล่าไม่มีอะไรครับ
มั่นใจนะคะว่าที่นี่คือที่กินอาหารนะ
ทรยศประเทศไปแล้วยังคิดว่าจะได้กินอยู่อีกเหรอ คุณหมายถึงอะไร จำตอนที่เราคุยกันไม่ได้เหรอ เป็นแกเองเหรอ คราวนี้นายจะเล่นลิ้นอะไรอีกล่ะ ถึงว่าทำไมกลุ่มทหารรับจ้างพยัคฆ์ถึงหายไปเลย เป็นเพราะแกนี่เอง ถูกจับได้แล้วไง ถึงฉันจะตายไป ยังไงก็มีคนสานต่ออยู่แล้ว กำแพงมิติ เออ ทะลุกำแพงมิติฉันไปแล้ว
อาจารย์ระวัง
หืม ไม่ต้องห่วง กะจะเอาคืนให้นายอยู่หรอก แต่อาวุธปืนนั้นน่าสนใจดีนี่ ให้ตายเถอะ เออ คิดจะทำอะไรอีก บีบอัดมิติ อัศนีสีม่วง เออ เวเนยเกือบจะสำเร็จแล้วเชียว เออ นี่คืออาวุธวิญญาณที่เขาล่ำลือกันเหรอ น่าสนใจดีนะ ปืนพกวิญญาณแตกต่างจากปืนพกทั่วไป มันไม่จำเป็นต้องบรรจุกระสุน แค่ชาร์จพลังเข้าไปก็พอ จำกัด ยี่สิบ นัด ต้องขอบคุณทักษะผู้เชี่ยวชาญอาวุธปืน ทำให้ข้อมูลพวกนั้นขึ้นมาอัตโนมัติเลย ต่อให้จะเก่งแค่ไหน แค่ฉันมีปืนทุกอย่างก็จบแล้ว พลังทะลวงดีมาก แต่น่าเสียดายที่หมดพลังแล้ว คงต้องชาร์จใหม่ถึงจะใช้ต่อได้ ทำไมแกเชี่ยวชาญการใช้อาวุธวิญญาณเร็วแบบนี้ เสี่ยวเฟิง เราจางดูแกไม่ดีเรื่องไง ถึงได้ทรยศต่อประเทศชาติ เขาทำดีกับฉันมากเลยละ แต่แล้วยังไงล่ะ มีคนให้ฉันได้ดีกว่า เขาให้เงินฉันมากมายเพื่อให้ได้ใช้ชีวิตที่ต้องการ เงินมันสำคัญมากเลยเหรอ อาจารย์มันสำคัญมากเลยครับ ฉันจะล้างปากแกเดี๋ยวนี้แหละ เงินมันก็สำคัญก็จริง แต่มันไม่ควรทรยศต่อประเทศชาติครับ เสี่ยวเฟิง เห็นไหม ขนาดเด็กยังตอบได้ดีกว่าแกเลย <laughs> ฉันมาไกลเกินกว่าจะย้อนกลับไปแล้ว หวังว่าแกจะให้คำให้การดีๆนะ เราจะได้ปฏิบัติต่อแกไม่หยาบมาก โอ้ เขากินยาพิษฆ่าตัวตาย จะปล่อยให้เขาตายไม่ได้
ว้าว
<laughs> เออ ทำไมฉันยังไม่ตายล่ะ พอดีลูกศิษย์ฉันดูดกลืนยาพิษได้นะ เวนเอ้ย
จะทำต่อก็ได้นะ ฉันไม่ว่า
ตอบคำถามมาได้แล้ว ฉันจะบอกสิ่งที่ฉันรู้ให้ แต่พวกนายต้องให้ฉันตาย ไม่งั้นภรรยาและลูกของฉันจะตกอยู่ในอันตราย เราสัญญา คนนั้นบอกว่ามีนักฆ่าสองคนตกอยู่ในมือพวกนาย แล้วเขาขอให้ฉันแอบเอายาพิษไปให้พวกเธอกิน คนนั้นคือใคร นายไม่จำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับตัวตนของฉันหรอก อีกฝ่ายเขาปิดบังตัวตนจนฉันไม่รู้อะไรเลย อย่าว่าแต่พรรคพวกของเขาก็ด้วย อย่างที่สอง ทำไมพวกเขาถึงต้องการอาวุธวิญญาณ เรื่องมันมาขนาดนี้แล้วไม่มีอะไรต้องปิดบังอีก สหรัฐอเมริกาครอบครองเหมืองหินวิญญาณ ซึ่งมันเป็นวัตถุดิบสำคัญในการสร้างอาวุธวิญญาณ พวกเขาไม่ต้องการให้ประเทศอื่นสร้างอาวุธที่ทรงพลังแบบนี้สินะ ถูกต้องแล้ว ทีนี้ตามสัญญาก็ปล่อยให้ฉันตายได้แล้ว เออ
อ๋อ กลิ่นพิษ
ปล่อยให้เขาไปอย่างสงบเถอะ ตอนนี้ช่วยอะไรเสี่ยวเฟิงไม่ได้แล้ว ให้ฉันจัดการเถอะ เอ๊ะ เธอเป็นอะไรนะ
ทะลวงสู่ระดับทองคำขาวหกดาว
เยอะ สองคนนี้สัตว์ประหลาดชัดๆ พัฒนากันไวมาก จริงด้วย
วันรุ่งขึ้นที่สนามบิน
ตอนนี้เรื่องทั้งหมดก็คลี่คลายแล้ว ได้เวลากลับเมืองตูหลิงของเรา ฉันกลับไปทันที ไม่รู้ว่าเธอจะคิดถึงฉันหรือเปล่านะ ห้ามขยับ นี่คือการปล้น แย่นะ โครงเรื่องซ้ำซากจำเจแบบนี้
ตรวจพบว่า host อยู่ในอันตราย ทักษะวันนี้จึงถูกเรียก host ได้รับทักษะกู้ระเบิด
มีระเบิดอยู่บนเครื่องบินเหรอ?